สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเปิดปิด Windows Update นะครับ ขั้นแรกนะครับ ไปคลิกขวาที่คอมพิวเตอร์นะครับ เลือก Property จากนั้นนะครับจะมีหน้าต่างแบบนี้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เลือกที่ Windows Update นะครับ รอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ตรงนี้ครับ Change Setting นะครับ Setting ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปนะครับสำหรับตรงนี้ใครที่ต้องการที่จะอัปเดตอัตโนมัตินะครับ ก็ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ Automatic นะครับ หรือใครต้องการที่จะปิดเลยนะครับ ไม่ต้องการที่จะอัปเดตนะครับ คลิกเลือกนี้นะครับ เลือก Never นะครับ แล้วก็โอเคครับแค่นี้ครับการเปิดปิด Windows Update ไม่ยากนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ